สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Indy Channel นะครับ วันนี้ก็มาแจ้งแคมเปญนะครับพิเศษสำหรับ youpik นะครับ ก็ใครที่ดูแอป youpik มานานแล้วเนี่ยนะครับอยากเป็น Youpikker แล้วเนี่ยนะครับหรือว่าดูมาพอสมควรแล้วก็ตามนะครับ แล้วอาจจะยังไม่มีงบนะครับที่จะซื้อสินค้า youpik Choice นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเขาลด 50% เลยนะครับ เริ่มต้นที่ 499 เท่านั้นนะครับสำหรับสินค้า youpik Choice นะครับเราสามารถเป็น Youpikker ได้เทียบเท่ากับสินค้า youpik Choice ราคา 999 แบบปกติเลยนะครับ แต่ว่าข้อแตกต่างคือแตกต่างกันที่สินค้าเท่านั้นนะครับ สินค้าก็ตามราคาไปนะครับ ก็มาดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากเป็น Youpikker แล้วเนี่ยนะครับผมว่า ตอนนี้เนี่ยคือเป็นโอกาสที่ดีเลย เพราะราคาเนี่ยค่อนข้างถูกมากนะครับ หายไปครึ่งนึงเลยนะครับ ก็สิทธิพิเศษอะไรก็เหมือนกันหมดนะครับ ก็สำหรับการเข้าซื้อตรงนี้เนี่ยนะครับ เราต้องมาที่ป้ายนี้เท่านั้นนะครับ ก็ขออธิบายนิดนึงนะครับหนึ่งเลยก็คือดาวน์โหลดแอปนี้มานะครับ ได้ทั้ง Android iOS เลยนะครับ ดาวน์โหลดมาปุ๊บนะครับแล้วก็ล็อกอินใส่ข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ เชื่อมต่อ ล็อกอินจะเป็นช่องทางเฟซนะครับ ยืนยันเบอร์มือถือให้เรียบร้อยนะครับ ใส่รหัส mentor ให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้รหัส mentor เนี่ยเราก็จะมีส่วนลดในการซื้อของอีกด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่มีก็ถ้าอยากให้ผมเป็น mentor เนี่ยสามารถใส่รหัส mentor ของผมให้ด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่ใส่รหัส mentor ของผมเนี่ยผมมีกลุ่ม VIP Youpikker ให้ด้วยนะครับ ผมก็คอยจะแจ้งนะครับกิจกรรมแบบนี้ให้ตลอดในกลุ่ม แล้วก็ สามารถสอบถามข้อมูลผมได้ตลอดนะครับโอเคนะครับ เราเข้าไปที่ป้ายนี้ด้านหน้าเลยนะครับ คือ กิจกรรมนี้คือสิ้นสุดวันที่ 1 เท่านั้นนะครับคือวันที่ผมลงคลิปนั้นเลยนะครับ ถ้าเลยวันนี้แล้วเนี่ยอาจจะไม่เจอป้ายนี้แล้วนะครับ เราก็ อาจจะไม่ได้ไล่ได้ราคานี้แล้วนะครับ ก็กดที่ป้ายนี้เลยนะครับ เขาจะเขียนนะครับ youpik Choice 499 นะครับ คือเริ่มต้น 499 นะครับ ตรงนี้เราก็มาเลือกไปใช้งานเลย 1 ชิ้นนะครับเลือกไปใช้งานซื้อไป 1 ชิ้นนะครับ เราได้เป็น Youpikker เลยนะครับ ซึ่งสิทธิประโยชน์ต่างๆ การทำเงินต่างๆ คือเทียบเท่า 999 บาทเลยนะครับ ถือว่าเป็นโปรที่ดีมากๆนะครับ ก็ลองเลือกดูนะครับ ลองเลือกสินค้าที่เราได้ใช้งานจริงๆเนี่ยนะครับ 1 ชิ้นนะครับ เพราะอย่างน้อยเนี่ย เราก็ยังมีสินค้าที่เราได้ไปใช้งานจริง 1 ชิ้นอยู่แล้วนะครับเหมือนเราซื้อของไปใช้ทั่วไปนะครับ แต่ว่าสิ่งที่แถมมาคือเราสามารถทำเงินกับแอปนี้ได้ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ dropship สินค้านะครับ ก็คือนำสินค้าตรงนี้ไปแชร์ขายได้เลยนะครับ เหมือนเรามีคลังสินค้า ที่คลังที่ใหญ่ที่มีสินค้าสต็อกให้เราเยอะๆเนี่ยให้เราเลย โดยที่เราไม่ต้องลงทุนเลยสักบาทนะครับ เหมือนเรามี ขนส่งเป็นของตัวเองเลย เพราะว่าเราก็ไม่ต้องจ่ายค่าขนส่งนะครับ แอปจ่ายให้เราหมดนะครับ คือแอปจัดการให้เราหมดนะครับตรงนี้ก็ สะดวกสบายนะครับ เราก็รอรับคอมมิชชั่นอย่างเดียวเนี่ยคอมมิชชั่นตรงนี้สังเกตนะครับ ของผมเนี่ยหลักร้อยขึ้นทุกชิ้นเลยนะครับ ก็คอมมิชชั่นค่อนข้างเยอะนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำเงินแบบนี้ได้เนี่ยคือต้องเป็น Youpikker ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกเลยก็คือ ช็อปสินค้าสัก1ชิ้นในนี้เพื่อไปใช้งานก่อนนะครับก็เลือกดูนะครับเหมือนเราจะเปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยปกติเราก็ต้องแบบซื้อแฟรนไชส์อะไรเงี้ยแฟรนไชส์มันก็ราคาค่อนข้างสูงใช่ไหมฮะหรือเราจะขายสินค้าออนไลน์บางอย่างเนี่ยเราก็ต้องเป็นการเปิดบิลก่อนนะครับอันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับก็คือเป็นลูกค้าก่อน1ชิ้นนะครับ แต่ก็ราคาก็ไม่สูงด้วยนะครับสินค้าก็ได้ใช้งานจริงด้วยนะครับ สินค้าตรงนี้ก็จะส่ง ถึงหน้าบ้านเราเลยนะครับเราสามารถเลือกเก็บปลายทางได้นะครับ แต่ถ้าเลือกเก็บปลายทางเนี่ยเราจะได้เป็น Youpikker หลังจากวันที่เราชำระเงินก่อนนะครับแต่ถ้าเลือกจ่ายทันทีเนี่ยก็มีช่องทางออนไลน์ให้หลากหลายช่องทาง นะครับเหมือนแอป Lazada เลยนะครับถ้าใครซื้อแอป Lazada บ่อยก็ youpik ก็เหมือนกันเลยนะครับเพราะว่าแอป Lazada เนี่ยเขาก็ให้ support ในแอป youpik ด้วยนะครับตรงนี้ก็คือเรื่องการจ่ายเงินนะครับสินค้าอะไรก็หายห่วงได้นะครับยังไงก็ลองเลือกสินค้าดูอาจจะมีสินค้าราคาถูกราคาแพงก็ปะปนกันไปก็เหมือนเว็บทั่วไปนะครับก็เราลองเลือกสินค้าที่เราตอบโจทย์เรามากที่สุดนะครับตรงนี้ก็จะได้มีสินค้าไปใช้ด้วยนะครับ หลังจากนี้นะครับเมื่อเราได้เป็น Youpikker นะครับเราก็เหมือนมีกำไรนะครับก็คือซื้อสินค้ามาใช้งานอยู่แล้วแถมยังมีสินค้าในนี้ให้เราไปแชร์ขายอีกหรือเราจะซื้อสินค้าเองเนี่ย เราจะได้เงินคืนอีกนะครับอย่างเช่นตรงนี้ครับสมมติผมซื้อชิ้นนี้ใช่ไหมครับ499ผมจะได้เงินคืนอีก145 บาทเลยนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเราซื้อสินค้าในราคาถูกลงเงินตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับเข้าธนาคารในวันพุธหน้าเลยนะครับหลังจากที่เรารับของแล้ว7วันนะครับผมลองยกตัวอย่างนะครับวิธีสั่งซื้อแล้วกันนะครับสมมติกดสั่งซื้อสินค้าใช่ไหมครับหนึ่งให้เราเช็คก่อนเลยว่าสินค้านี้เนี่ยจัดส่งมาจากที่ไหนนะครับเราจะได้เช็คเวลาได้นะครับ อันนี้เขาเขียนจัดส่งจากต่างประเทศนะครับ8-16 วันนะครับแต่ถ้าเป็นสินค้าจัดส่งในไทยก็ประมาณ 2-7 วันประมาณนี้นะครับก็โดยทั่วไปนะครับตรงนี้ก็มีคูปองสินค้าราคาลดราคาให้เราด้วยนะครับก็ เลือกเอาไปใส่นะครับอันนี้สินค้าราคา499ใช่ไหมครับเราก็ดูคูปองครับที่เขียนว่าซื้อขั้นต่ำ ไม่เกิน499นะครับเราก็ใช้นี้ครับคูปองนี้เราก็จะได้ลดอีก50 บาทประมาณนี้นะฮะกดรับคูปองแบบนี้ไปนะครับแต่ก็ เราก็กดซื้อเลยนะครับแบบนี้นะครับของเพื่อนๆเนี่ยจะมีแค่คำว่าซื้อเลยนะครับเพราะว่ายังไม่ได้เป็น Youpikker นะครับของผมเนี่ยคือมีคำว่าแชร์เลยกับซื้อเลยหมายความว่าผมสามารถที่จะแชร์ขาย dropship สินค้านี้แบบฟรีๆได้เลยนะครับถ้ามีคนซื้อผมก็ได้รับ145หรือถ้าผมซื้อเองผมก็ได้รับ145เช่นกันนะครับเมื่อกดซื้อมาแล้วเนี่ยนะครับก็กรอกที่อยู่ให้เรียบร้อยนะครับที่อยู่ในการรับสินค้านะครับกรอกเบอร์กรอกอีเมลนะครับตรงอีเมลเนี่ยผมอยากให้พิมพ์เข้าไปนะครับเพราะว่าถ้าเราไปคัดลอกมาเนี่ยกรณีถ้าเราวางมันจะมีช่องว่างอยู่แล้วเขาจะพอเรากดสั่งซื้อเขาจะเขียนว่าให้ระบุอีเมลนะครับก็คือให้เราลบช่องว่างออกให้หมดหรือว่าพิมพ์เองทีละตัวดีที่สุดแล้วกดยืนยันหรือว่าตกลงข้างหลังด้วยนะครับตรงนี้ฮะก็เรียบร้อยนะครับส่วน2อันนี้ยังไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ตอนนั้นเราก็เลื่อนมานะครับเนี่ยดูราคาสินค้านะครับเช็ควันจัดส่งด้วยนะครับอันนี้สินค้าต่างประเทศจะต้องรอนานกว่าสินค้าปกติอยู่แล้วนะครับอาจจะถึงช้าสุดคือวันที่16ไวสุดคือวันที่8จัดส่งฟรีนะครับส่วนลดส่งอีก45บาทแล้วได้ส่วนลดอีก50บาทนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจ่ายไม่ถึง499นะครับจ่ายแค่449เท่านั้นนะครับ ก็กดสั่งซื้อแบบนี้ครับ กดสั่งซื้อปุ๊บนะครับเขาจะให้เลือกช่องทางชำระเงินนะครับก็ ใครสะดวกช่องทางนะครับตรงไหนก็เลือกได้เลยนะครับมี True Wallet นะครับ Mobile Banking บัตรเครดิตนะครับตอนนี้ Mobile Banking ก็ใช้ได้ธนาคารหลักๆก็เกือบครบเลยนะครับน่าจะใช้ครอบคลุมอยู่แล้วนะครับ ซึ่งช่องทางตรงนี้เนี่ย ถ้าเราไม่สะดวกเลยนะครับก็เลือกเก็บปลายทางเอาก็ได้นะครับตรงนี้จะได้มั่นใจกับเราด้วยว่าเราได้รับสินค้าถึงมือเราก่อนแล้วค่อยชำระเงินนะครับแต่ว่าตรงนี้คือตามที่ผมแจ้งคือถ้าเราอยากเป็น Youpikker เร็วๆเนี่ยเราต้องชำระทันทีแต่ถ้าเรารอได้เนี่ยเราต้องรับของแล้วก็ชำระเงินก่อนถึงจะได้เป็น Youpikker นะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าราคาจะสะดวกตรงไหนนะครับแต่ก็อยากให้ตัดสินใจก่อนว่านะครับ16 วันนะครับเขาเขียนว่าวันถึง16วันที่16นะครับก็อาจจะประมาณ10วันถึง15วันตรงนี้เนี่ยนะครับจะเสียโอกาสที่เราจะทำเงินหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเราได้ก็มีปัญหาก็แล้วแต่เรานะครับสินค้าตรงนี้ยังไงก็ได้รับแน่นอนหากได้รับแล้วไม่พอใจหรือว่า ไม่ตรงตามที่เราสั่งเราก็ทำเรื่องคืนได้ภายใน7วันนะครับจากนั้นก็เลือกช่องทางนะครับ ที่เราจะโอนนะครับ ส่วนช่องทาง Mobile Banking เนี่ยกรณีเราเลือกเนี่ยนะครับเขาจะมีบอกนะครับว่าโอนยังไงนะครับผมยกตัวอย่างเป็นธนาคารนี้ละกันนะครับ นี่ครับเขาก็จะมี วิธีการชำระเงินบอกนะครับตรงนี้เพื่อนๆที่เคยชำระอยู่แล้วก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าใครที่ยังแบบว่าไม่เคยชำระเงินผ่านMobile Banking เลยตรงนี้ก็อาจจะงงนิดหน่อยแต่ความจริงแล้วไม่ได้ยากอะไรนะครับซึ่งเราสามารถดูข้อมูลได้ตรงนี้นะครับ การชำระหลักคือจะมีรหัสอ้างอิงนะครับอันนี้คือ1เลยนะครับ ก็มาดูวิธีชำระนะครับถ้าใครใช้ Mobile Banking ก็กดที่ Mobile Banking นะครับจะมีบอกนะครับ ชำระอย่างไรเนี่ยครับล็อกอินนะครับเลือกเมนูจ่ายบิลนะครับแล้วก็ไป เลือกที่คำว่ารายการใหม่ นะครับ4เลือกบิลนะครับ แล้วก็ค้นหาคำว่า123 Service แล้วก็ค้นหาไปนะครับ จากนั้นปุ๊บพอกดปุ๊บเราก็กดที่123 Service นะครับแล้วก็จะมีช่องให้ใส่รหัสลูกค้านะครับ ข้างบนนะครับ ใส่เลขที่อ้างอิงในช่องรหัสลูกค้านะครับส่วนรหัสใบคำสั่งซื้อให้ใส่เบอร์เรานะครับอันนี้เป็นธนาคารนี้นะครับแต่ละธนาคารก็อาจจะแตกต่างหรือเหมือนกันนะครับต่อไปก็ใส่จำนวนเงินนะครับ3ช่องนะครับถ้าธนาคาร สีเขียวอันนี้จะใส่3ช่องนะครับช่องบนสุดใส่เนี่ยครับคัดลอกไปวางได้เลย ช่องที่2รหัสใบสั่งซื้อใส่เบอร์มือถือเรานะครับเบอร์เดียวกับที่เราสั่งไปเนี่ยแหละครับ ช่องที่3ใส่จำนวนเงินและกดจ่ายแค่นั้นเองนะครับธนาคารนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนธนาคารอื่นก็ลองกดดูนะครับหรือนะครับถ้าเราไม่สะดวกเลยก็เลือกปลายทางนะครับ โอเคนะครับอันนี้คือผมยังไม่ได้จ่ายนะครับเราก็ต้องมากดชำระย้อนหลังได้นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ เลือกซื้อของในสินค้า youpik Choice ตอนช่วงโปรโมชั่นนะครับมี ส่วนลดเยอะมากนะครับมีทั้งส่วนลดค่าจัดส่งและก็ส่วนลดจากโปรโมชั่นร้านค้าด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับสินค้า youpik Choice ก็เยอะมากหลากหลายนะครับตอบโจทย์เราด้วยนะครับ ทางนี้เนี่ยเรามีสินค้าไปใช้เราสามารถทำเงินได้นะครับเงินตรงนี้เนี่ยไม่มีจำกัดเลยว่าเราจะทำเงินได้เท่าไหร่นะครับ อย่างวันนี้ผมทำเงินไปแล้วนะครับ 1,600 บาทนะครับเป็นเงินโดยประมาณนะครับซึ่งอาจจะมีหักลบนะครับจากกรณีที่สินค้าที่ถูกคืนหรือยกเลิกนะครับซึ่งยอดเงินตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดดูย้อนหลังได้นะครับเมื่อวานนะครับดูเมื่อวานนะครับเมื่อวานทำเงินไป 3,000 นะครับ ตรงนี้อาจจะมียกเลิกบ้างนะครับ เมื่อวานซืน 2,600 นะครับ เมื่อวาน ก่อนหน้าเมื่อวานซื้ออีกก็ 4,200 นะครับอันนี้คือผมเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับไม่ได้การันตีว่าจะได้เท่านี้อาจจะได้น้อยกว่านี้เท่าผมหรือว่ามากกว่าก็ได้นะครับอันนี้คือแล้วแต่ความขยันนะครับแล้วแต่ช่องทางการทำเงินนะครับ ซึ่งช่องทางการทำเงินเนี่ยผมก็อธิบายไว้ในหลายๆคลิปแล้วนะครับอยากให้รับชมย้อนหลังที่เป็นคลิปที่อธิบายการทำเงินนะครับแต่หลักๆในแอป youpik ก็คือการ dropship สินค้านั่นเองนะครับแล้วแต่ว่าเราจะ dropship สินค้าทั่วไปหรือสินค้า youpik Choice ก็ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ Youpikker เนี่ยทุกคนจะมีรหัสตรงนี้คือรหัสนี้เอาไว้ไปให้ลูกค้าเรากรอกนะครับเพราะว่าเมื่อลูกค้าเราใส่ปุ๊บเนี่ยเขาจะเป็นลูกค้าในแอปเรานะครับเขาโหลดแอปมาใช้แล้วก็เขาซื้อของกี่ชิ้นคือเราจะได้ตลอดชีวิตที่เขาใช้แอปนั้นเลยนะครับตลอดเขาใช้แอป youpik ซื้อตอนไหนคือเราได้ทุกครั้งเลยนะครับอันนี้คือเป็นข้อดีนะครับสำหรับแอป youpik นะครับก็อย่าลืมส่งรหัสคำเชิญให้เพื่อนๆนะครับในตอนที่เขาดาวน์โหลดแอปมาใส่นะครับใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ แคมเปญนี้นะครับ ใครที่อยากเป็น Youpikker อยู่นะครับก็ห้ามพลาดเลยนะครับก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมีแคมเปญดีๆต่างๆก็จะนำมาฝากอีกนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผม ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe รูปกระดิ่งด้วยนะครับถ้าใครยังไม่ได้กดนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปทันทีที่ผมอัปเดตให้นะครับสำหรับวันนี้ผมอินดี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ